วันนี้มากันทั้งหมด 8 ท่านด้วยกันนะคะ ให้แต่ละท่านแนะนำตัวกับบท character ที่ได้รับเลยค่ะ เริ่มต้นจากท็อปก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ท็อปนะครับ สุรเชษฐ์เลิศวัฒนาสกุล รับบทนาที CEO ของบริษัท Organize แห่งหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมโฟกัสอินทิรานะครับรับบทกันครับ character ของกันนะครับก็จะเป็นหนุ่มจบใหม่ไฟแรงครับที่หลายบริษัทนี่ต้องการตัวเขาครับแต่เขาก็มีเป้าหมายอยู่แล้วครับว่าเขาต้องการที่จะมาทำงานที่นี่ครับ
สวัสดีครับบุ๊กชาลุนนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นกรครับ เป็นพี่ชายของกันครับ ก็จะเป็นพนักงานหนุ่มที่ทำงานอยู่ในบริษัทนี้มาก่อนแล้ว ใช่ครับ
สวัสดีครับ ชื่อพรนะครับจิติพลนะครับ รับบทเป็นตุลในเรื่องครับ ก็ character ของตุลนะครับ จะเป็นพนักงาน senior ในบริษัทครับ ที่คอยสอดส่อง ดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างในบริษัทให้เป็นไปตามกฎครับ แล้วตุลเป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่งมากครับ พยายามจะหาทางให้ตัวเองรอดได้เสมอครับ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นวราคณาค่ะ รับบทเป็นแพมแพมค่ะ แพมแพมก็จะมีเป็นสาว AE ของบริษัทนี้ค่ะ แล้วก็แถมยังเป็นอยู่ในแก๊งสี่สาวขาเมาส์อีกค่ะ
เฟิร์นค่ะนอกจากเวทีนางงามแล้วนะคะ ตอนนี้มารับบทนักแสดงอีกหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าเป็นอะไรที่ท้าทายค่ะ พอได้อ่านบทก็พอจะเข้าใจแล้วก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามละครพวกเราไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอลิฟค่ะ รับบทลีดาค่ะ เป็นเลขาสาวของบอสนาที แล้วก็เป็นผู้ที่ล่วงรู้ทุกเรื่องของบอสนาที แต่ว่าจะรู้จริงหรือว่าไม่จริงต้องติดตามดูนะคะ
โอลิฟคะมารอบนี้จะมีดราม่าอะไรไหมคะเนี่ย
ไม่มีค่ะ ไม่มี ก็จะมีแต่ตะเกียงในกล่องนี้ค่ะ มาฝากพี่ๆในกองค่ะ
แนะนำตัวกันต่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมสินสุพิชานะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ออมรับบทเป็นแอร์ค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานนะคะ เพื่อนสนิทของเทอม ซึ่งเทอมลากมาทำงานที่นี่นะคะ มาคอยดูกันนะคะว่าทำไมเทอมถึงลากเรามาทำงานนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะออมสินกับการมารับบทแอนในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ ก็พอได้เข้าเวิร์กช็อปกับเพื่อนก็รู้สึกสนุกสนานค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเข้ากันดี ก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนุ่มสุดท้ายของเรานะคะ คิมค่ะ
สวัสดีครับ คิมปรมินนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเทอมนะครับ เทอมก็จะเป็นนักศึกษาหนุ่มเพื่อนสนิทของแอร์นะครับ ที่เข้ามาทำงานในบริษัทนี้ แต่ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมาทำงานอย่างเดียว คือบริษัทนี้เขาว่ากันว่ามีบอสที่หล่อมาก เลยอยากจะมาเห็นกับตาครับว่าบอสของที่นี่หล่อจริงหรือเปล่า
ค่ะ ต้องรอติดตามนะคะว่าจะออกมาแซ่บจริงไหมนะคะ โอเคค่ะ เรื่องราวเรื่องย่อรักกันได้ไหม เป็นยังไงกันบ้างคะอยากให้ท็อปกับโฟกช่วยกันตอบนิดนึงค่ะ
ก็เรื่องราวก็จะเกี่ยวกับบริษัท Organize แห่งหนึ่งนะครับที่จะมีกฎอยู่หนึ่งข้อนะครับนั่นก็คือห้ามพนักงานเป็นแฟนกันครับแต่ตั้งแต่ผมมาสมัครงานแรกๆปุ๊บก็เห็นแล้วว่าคุณนาทีเขาอาจจะปิ๊งผมก็ได้
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยคิดไปเองหรือเปล่าใครบอก
เคยได้ยินไหมครับว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้แต่ก็นั่นแหละครับมันก็อยู่ที่ว่ามันยังมีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือห้ามเป็นแฟนกันใช่ไหมถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นไปได้ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วอ่ะกฎอ่ะมันบอกว่าห้ามพนักงานเป็นแฟนกันแต่มันไม่ได้ห้าม CEO กับพนักงานเป็นแฟนกันซะหน่อย
ก็นั่นแหละครับก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงจะสนุกคนพบแค่ไหนครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับฝากเอ็นดูพวกเราด้วยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนักแสดงจาก Can I Love